สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเขียนโค้ด Kidbright Simulator ในการสร้างเสียงโน้ตดนตรีครับ อันดับแรกเราก็มาสร้างกราฟิกนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้โน้ตของเรานะครับ เราจะทำเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ ตอนพระอาทิตย์ขึ้น สองรูปสลับกันนะครับ หลังจากมีพระอาทิตย์ขึ้นมาเราก็จะค่อยเขียนโน้ตนะครับ ให้มันเป็นเสียงดนตรีเป็นเพลง Happy Birthday ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับ ช่วงนี้เราก็จะทำเป็นกราฟิกรูปดวงอาทิตย์ตอนกำลังขึ้นนะครับ รูปที่หนึ่ง จากนั้นเราก็ Copy นะครับ Copy แอล อี ดี นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งอันครับ คลิกขวานะครับที่ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนภาพกราฟิกภาพเดิมนะครับ เป็นอีกภาพหนึ่งให้เป็นรูปพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำเป็นรูปกราฟิกอื่นก็ได้นะครับ แต่นี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนว่าเราทำเป็นรูปดวงอาทิตย์กันนะครับโอเคนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็กลายเป็นดวงอาทิตย์นะครับ สองรูปนี้สลับกันก็จะกลายเป็นพระอาทิตย์เคลื่อนที่ขึ้นนั่นเอง จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หน่วงเวลานะครับ ไว้สักนิดนึง เพื่อให้มีเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรคไว้สำหรับพระอาทิตย์ แล้วก็มีเสียงโน้ตนะครับวันนี้เราจะเริ่มใช้บล็อกโน้ตดนตรีเป็นเป็นวันแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไปที่เมนูเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็เลือกบล็อกนะครับ อันแรกมา จากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนตัวโน้ตนะครับ ถ้าเราสามารถรู้ตัวโน้ตของเพลงใดๆก็ตามนะครับ เราสามารถเอามาสร้างเป็นเพลงได้เลย เพราะว่าในบอร์ด Kidbright ในบล็อกของ Kidbright นะครับสามารถเลือกโน้ตได้ทุกตัวนะครับ ทุกโน้ต และก็ยังเลือกความยาวของเสียงเสียงโน้ตนั้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เรากำลังจะทำเป็นโน้ตของเพลง Happy Birthday นะครับ บล็อกแรกก็จะเป็นซอนสี่นะครับ ซอนสี่ ซอนซอน ลาซอน แล้วก็โดทีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หน่วงเวลาไว้นิดนึงเพื่อเว้นวรรคช่องของโน้ตนะครับ จากนั้นเราก็ Copy บล็อกเสียงโน้ตโน้ตดนตรีที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ อย่างเช่นโน้ตตัวต่อไปเราจะใช้ซอนนะครับ เราก็ไป Copy โน้ตซอนมาได้เลยนะครับ จากนั้นก็ลากมาเรียงนะครับ ก็จะเรียงลำดับเป็น ซอนซอน ลาซอนนะครับ สำหรับช่วงโน้ตอันนี้นะครับ โน้ตช่วงที่สองนะครับ ก็จะทำเป็น ซอนซอนลาซอนเลโดนะครับ อันนี้เราต้องเลือก อช่องโน้ตให้ถูกกับ เสียงของมันด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่หน่วงเวลาคั่นไว้นะครับ อาจจะตั้งเป็น หนึ่ง วินาทีหรือ ศูนย์จุดห้า วินาทีก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำช่วงโน้ต ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเริ่มที่ซอน ซี นะครับ ซอน ซี ก็ทำตาม โน้ตนี้เลยนะครับ จะได้ทำนองเดียวกัน จะเห็นว่า ในเมนูที่ มีโน้ตให้เลือกนะครับ ก็จะไล่เรียงเสียงโน้ตดนตรีนะครับ จากเสียงสูงไปเสียงต่ำนะครับ จะมีตัวเลขกำกับไว้ด้านหลัง นะครับ ในช่วงที่สามนะครับ ช่วงที่สามของเพลง Happy Birthday ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นซอนซอนซอนมี โดโด แล้วก็ ได้แล้วครับ ก็จะเป็นซอนซอนซอนมีโดโดทีลา ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็จะหน่วงเวลาเช่นเดิมนะครับ เพื่อเว้นวรรค จากนั้นก็ใส่โน้ตช่วงสุดท้ายได้เลยครับ ช่วงสุดท้ายของเราก็จะมีทั้งหมด หก ตัวโน้ตนะครับ ก็จะมี ซอนห้า ซอนห้า มีห้า โดห้า เรห้า แล้วก็โดห้านะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หน่วงเวลานะครับ นิดหนึ่ง หนึ่งวินาทีอ่านะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียน เขียนล้าง แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เราจะมีชื่อของเราใส่ไปท้ายกับคำสั่งงานเสมอนะครับ ก็จะมีใส่ แอล อี ดี แบบเลื่อนเข้าไปนะครับ ตามด้วยกล่องข้อความ Hello World นะครับ เปลี่ยนชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษ เช่นเดิมนะครับ จากนั้นก็ใส่ปุ่มรอนะครับ ใส่ปุ่มรอเพื่อให้ตัวหนังสือที่เป็นชื่อเราแสดงให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ล้าง แอล อี ดี เปลี่ยนหน้าจอนะครับ จากนั้นเราจะใส่คำสั่งนะครับ เพื่อให้มันวนวนลูปกลับไปที่เมนูแรกก็ใช้วนรอบใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ตัวเช็คตัวโน้ตทั้งหมดให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ เซฟไว้ ตอนนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับว่าจะได้เสียงอะไรครับ เราก็จะซูมให้หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียงเพลง Happy Birthday นะครับ ที่เราคุ้นหูกัน แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ลองหัดเปลี่ยนเสียงเพลงดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ